สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้นะคะ เราเข้ามาในป่าเพื่อมาหาไม้นะคะ เมื่อกี้ก็ตัดไปได้เล่มหนึ่งแล้ว เราต้องการมากกว่านั้น ตะไคร้ซิไอ ตะไคร้ซิ ชอบใครคะเลย
อันนี้เก็บเพกลัวว่าเนาะ ပကမၤလီၤ ဃီမး ဟဲတ့ၢ်ဃီ ပကမၤဘၣ်လီၤတကဲး လၢဖဲကျီဝါမး ယၤခီကဲ YouTuber နီၤ ခဲ မ့ၢ်ဖဲကျီဝါ
น้องไม่ช่วยนะ มาเมื่อก่อนนะ ก็นายคีโบเลยเหรอ คีโบเซอร์โบ แต่ขนาดเนี้ยโบชิ้น จะตัดยากนิดนึงอะนะคะ เพราะว่ามันมีไม้ไผ่ที่ติดกันเยอะนะคะ เรากลับมาถึงโฮมสเตย์แล้วนะคะ นั่งพักกันก่อน โอ้ สวยงามเลย สาวดอยนะคะ สาวดอยก็ต้องทำงานแบบนี้แหละค่ะ เหนื่อยไหมคะ นิดหน่อยเนาะ ต้องเหนื่อย คือมันไปแบกไกลนู่นทุกคน ไปแบกดอยลูกนู้นเลยนะคะ เราต้องใช้ไม้ วา ปะก็วามอยู่เลย วากเหล ภาษาไทยเรียกว่าไม้อะไรคะ เคยรู้แหละแต่ก็ลืมอีกละ <laughs> มันจะตันๆนะคะ มันจะแน่นแข็งแรงนะคะ แถวนี้ไม่มีค่ะ ต้องไปเอาที่คุณตาปลูก นี่คุณตาปลูกเอง พื้นๆ ตามมอ พื้นสู้ไป หายใจไม่ทั่วท้อง เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มงานกันต่อนะ พักหายเหนื่อยแล้วเราก็จะเริ่มงานกันต่อเลยนะคะ วันนี้ก็คือเรามาเคลียร์บันไดกันนิดนึงค่ะ เราจะยึดด้วยไม้ที่เราไปตัดมานะคะ ให้แน่นๆยังไม่รู้ว่าคุณลุงเขาจะมีเวลามาทำให้เมื่อไหร่ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะทำก่อนเท่าที่เราทำได้นะคะ เพียวเซกำลังปรับดินนะคะ ก็คือเมื่อกี้แดงทำตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วค่ะ ว่าต้องตัดไม้ให้สั้นประมาณไหนแล้วก็เนี่ยค่ะ ต้องยึดไว้แบบนี้นะคะ 3 อันนะ ยาวนะคะ ยาวแล้วก็ต้องตีให้มันลึกๆเลยค่ะ มันจะได้แน่นนะคะ ก็มีกี่อันเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 7 แผ่นนะคะ
看了你。
เช้านี้นะคะ เราจะทำงานกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน ปาไป 11:50 นะคะ ต้องไปทำอาหารเที่ยงก่อนนะ ก็ถือว่าเสร็จไปเยอะเลยนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้ลงหินนะคะ หินยังไม่ได้ลงก็อาจจะยังไม่สวยนะ ให้ดูก่อนนะคะ <laughs> ฝีมือสาวๆนะคะ ช่วยทำทางขึ้นทางนี้ได้แล้ว เหลือทางขึ้นทางนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ เราจะต้องลงหินแล้วก็ ลงดอกไม้ข้างๆนี้นะคะ ดอกแบบเนี้ยค่ะ ก็ต้องลงให้เต็มเลยนะ แต่เราต้องทำบันไดให้เสร็จก่อน ฝีมือของผู้หญิงมันก็จะประมาณนี้นะคะ โคตรธรรมชาติเลยค่ะ <laughs> ต้องดูให้สวยๆนะคะ ต้องใช้สายตาดูให้มันสวยนะ เราทำด้วยใจกันจริงๆ แล้วก็ทำกันเองค่ะ ไปค่ะ ทำอาหารกัน เอากระเป๋าน้องแดง เด็กๆทำอาหารนะคะ แล้วก็ให้พักค่ะ โอ้รา ไม่เอาด้ดู เพียวไปเก็บแตงแม่มา เราบุยแต่เจ๊ อะคือพัดเราบุยนี่แกชอบปะตาพัดร้ายเงี้ยเลยไง โอ้โหเด่นมาซะเยอะเลยอ่ะ
อะไรก็มีเลย
เอ็นพับเพื่อชิแกะซื้อเนี่ยเด็กก้นเด็กชาล้อนะไง
ที่ไง
โมแม่ทีล้อเด็กโมระใคร
แม่ครัวเขา
พาเรากว่า ไม่กว่าประเมินอะไรแบนว่าแบแบดอดู แบแล้วอ่อนเลยเยอะ อินพาซาไม่ดูนะซาโดหมอยาซาชีดี มันก็บอกล่าเลยเนาะ
ติเลวะ
ตึ้นเลยตึ้นหน้าบ้า
ติเลวะดีไป
ยังไง อ่ะโอ้เดีย
เอาโอ้ต่อยเนี่ยเหรอ
อันนี้ค่ะโอต่อผ้ามืออันดูเนาะผ้านาทีเนาะ นะไป มาแต่ปลอนะเขาก็เลยเอาหุ่นแดงมาตาเนาะ ปลากระป๋องอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ <laughs> อาหารหลักของเราปลากระป๋อง อันนี้ก็น้ำพริกกะปิใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้ำ <laughs> พริกกะปิมีแตงเดี๋ยวน้องแดงตำแตงให้เด็กกินหน่อยดีกว่าเฮ้ยไม่มีหมูยออะไรสักอย่างนะแต่ว่าตำเท่าที่มีแล้วกันเนาะ วันนี้น้องแดงจะตำแตงให้นะคะ เพราะว่ามีแตง มีคนไปขโมยแตงแม่มานะคะ โตไม่ทัน อันโดดเซวะนะคะ โดดตะคลือวะลอยละกุยน่ารักมากเลย ไม่ทันโตเลยนะคะเพียวเซเก็บมาแล้ว <laughs> ลูกนี้ก็คือมันจะแบบอ่อนๆค่ะ อ่อนๆเม็ดอ่อนกินเม็ดได้นะแบบเนี้ย เราจะไว้ให้มันแก่กว่านี้ก็ได้ กินแบบนี้ก็ได้ น่ารักอ่ะ พืชผล ธรรมชาติจากสวนน้องแดงนะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวเราจะตามสองลูกนี้ค่ะ เดี๋ยวรอน้องใช้ครกเสร็จก่อน ใช้ครกเสร็จแล้วขอหน่อยนะคะ ล้างให้ด้วยนะคะ เหนื่อยจังเลย กินข้าวเสร็จแล้วก็พักสัก2 ชั่วโมง เดี๋ยวเราก็ลุยต่อนะคะ ถ้าเราไม่ลุยก็คือไม่เสร็จอ่ะ เพราะว่ามันงานมันก็เดินช้าด้วยนะคะ นี่ตีจนแบบเจ็บมือหมดแล้วอ่ะ บัว คือเราอันนี้ไปนี่ไปนี่ อันนี้ดีกัน ชอบเนี่ย ชอบป่ะ มะนาวไข่น้ำ ด้วย แต่เย็นนี่เอาบันทีตู้นะ หมูยอตู้นะ หมูยอหมูหนึ่งวิเจ เนาะ <laughs> วิจะคือวิลปลอแหละเนาะ กับข้าวมื้อเที่ยงของเราเสร็จแล้วค่ะทุกคน มีมาใหม่ก็คือตำแตงนะคะ แล้วก็นี่ทุกคนคะ แตงที่แม่ปลูกเนี่ยจะบอกว่าหอมมาก แล้วนี่คือมันกำลังอ่อนใช่ไหมคะ เป็นแตงที่กลิ่นหอมอะ หอมกว่าท้องตลาดนะคะ น้ำพริกกะปินะคะ แกงปลากระป๋อง แล้วก็ผัดแหนมใส่ไข่ค่ะ มีแคบหมูอีกตามเคยนะคะ กับข้าว โอ้โห จัดเต็มมาก หลังจากที่เราพักกินข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ เราก็เริ่มกันต่อด้วยการลงดอกไม้ แล้วก็ปรับดินตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ยังปรับไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนไม้ค่ะ เราถอดไม้นี่ออก ไม้นี่ไม่แข็งแรงนะคะ ก็ถอดไม้ออกแล้วก็ลงใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนทางเดินตรงนั้นเดี๋ยวค่อยให้พ่อแก้ไขค่ะ เพราะไม่มีอุปกรณ์นะคะ เราทำได้ขนาดนี้ก็ดีมากๆแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ อิซาก็ลงดอกไม้เพิ่มที่นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ณ วันนี้การทำงานของเราก็คงจะได้เพียงเท่านี้ เพราะว่ามันไม่มีวัสดุอุปกรณ์แล้วค่ะ ตรงทางเดินตรงบริเวณนี้นะคะ แดงก็อยากจะเทหินหมดเลยนะคะ แต่ว่ารถเข้าไม่ได้นะคะ ก็ต้องรอเกี่ยวข้าวเสร็จก่อน ฉะนั้นเนี่ยการทำงานของเราในครั้งนี้นะคะ ก็จะสิ้นสุดเพียงเท่านี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้นิดนึง เพียวเซกับเซซาเอาหินขึ้นมา โอเค ดีกว่านี้อย่า หมดแล้วนะคะ หินตั้งแต่ซื้อมาตอนนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะ มันก็เหลืออยู่ เอ๊ะ เราจะใส่ยังไงดี เต้เราจะสกุแต่เราจะเลิกคอ แต่เราเลิกคอแต่เราชิเกะชิเกะ <laughs> เราไม่มี มันไม่พอ เราจะใส่แค่เล็กๆน้อยๆ พุยละออนเนาะ พุยละชิเกะมั้ง เอ พุยละชิเกะชิเกะ นี่พุยละกว่า <laughs> အလီၤစၢ်ကညီလီၤ, အလီၤစၢ်ကညီလဲၤလူလီၤဃီ, <laughs> အကန့ၢ်ခံခါကတခါ, ခီမၤလံလၢအီၤဘၣ်လံ, မၤဒိၣ်ဒိၣ်ဆံးဆံး, တဘၣ်မၤစကုဘၣ်စ့စ့ မၢလၢ ตรงกลาง မၢလၢပယီၤစ့န့ၣ်မး, จะหรอ <laughs> มีแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ เขามาเลือกเลยค่ะ มาปะเนเชล แต่ไม่ท่อ ซื้อตั้งแบบ บะมอ แค่เลย น่าเห็นใจมากเลยค่ะ แต่สักญาเรานั่นเลิกไปอีหรอ เลิกไปอีหรอ เอาไปอีแล้ว มาเมื่อนี่แล้วตะขาแล้วเนาะ ตอนนี้นะคะ แดงก็อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เด็กๆกำลังทยอยกันอาบน้ำนะคะ วันนี้นะคะเราก็ช่วยกันทำงาน ถือว่ามันไปได้เยอะประมาณหนึ่งเลยนะ ตามกำลังของเรานะคะ ที่เป็นผู้หญิงนะคะ เราก็ทำกันเองค่ะ ช่วยกันทำนะคะ แล้วก็เหนื่อยค่ะ วันนี้ก็เลยเลี้ยงอาหารเด็กๆด้วยหมูย่างหน่อยนะคะ พอดีว่าแม่มาที่โฮมสเตย์พอดีเลยค่ะ ก็เลยฝากแม่ซื้อหมูมา 1 กิโล แล้วก็น้ำโค้กน้ำแข็งนะคะ เราก็จะย่างหมูกินกันที่ศาลาหลังใหม่เลยนะคะ ถือว่าเป็นการฉลองศาลาหลังใหม่ของเรานะคะ เอซาก่อไฟแล้วนะคะ แต่ฝนก็มาด้วยเช่นกันค่ะทุกคน บรรยากาศไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าเราก็อยากฉลองศาลาหลังใหม่ด้วยกันนะคะ มอตอนบาทละเยอะเอซา ออบาอ๋อ เอซาอ๋อ ซามือแต่ เดี๋ยวชอบเลยสักคอละข้อพื้นค่ะเนาะ แค่พาเลยอี ก็ปกติเนี่ยสมือค่ะเนี่ย แค่พาเลยเนาะ มาเนี่ยค่ะ โอเค โอเค ได้เด้อ တမၤဘၣ် တခါလီၤ. ฝนหยุดแล้วนะคะ เราก็เลยจะย้ายกันมาย่างตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากย่างตรงนี้ บรรยากาศมันได้กว่าข้างในอะนะคะ เด็กๆก็อาบน้ำเสร็จแล้ว แต่งตัว เพลเซอาบน้ำอยู่นะคะ เป็นคิวสุดท้ายของพวกเรานะคะ เมื่อกี้เพลเซเขาทำน้ำจิ้มนะ เอซาทำการแกะเชือกนะคะ ที่พ่อผูกไว้ พ่อผูกไว้เพื่อเนี่ยค่ะทุกคน พ่อติดโซลาร์เซลล์ให้นะคะ คือแดงอยากได้มุมสูงๆ พ่อก็เลยใส่ไม้ยาวๆให้นะคะ เสายาวๆให้ ทีนี้การขึ้นไปติดเนี่ย พ่อก็ต้องแบบ อะไรนะ ตีไม้สั้นๆ เพื่อเป็นบันไดขึ้นไปนะคะ ด้วยความสูงเนี่ยเราก็ต้องใช้เชือกนะคะ ยึด คือพ่อยึดทั้งสองด้านเลยนะคะ แต่ว่าเราแกะออกไปด้านหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มันก็ยึดไว้ประมาณ 2-3 วันแล้วค่ะ น่าจะโอเคละ ก็ให้เอซาถอดออกนะคะ วางไว้ตรงนั้นค่ะ ไม่ต้องปีนนะคะ กว่าเดี๋ยวจะแดกแกเนาะ <laughs> หมูสุกแล้วค่ะทุกคน ทยายหนอ น่ากิน น่ากิน น้ำจิ้ม น้ำพริกกะปิ <laughs> ยังมีค่ะ น่ากินมาก จัดสวยๆก่อนนะ อุ้ย เกือบหก น้องแดง แตงคุณแม่ค่ะ น่ากินไหมล่ะ ได้เวลาทานข้าวแล้วค่ะ เพียวเซตักข้าวแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ดูบรรยากาศด้านหลังก่อนค่ะ วันนี้เราเหนื่อยกันนะเด็กๆ แต่ว่าวันหน้าเราจะมีโฮมสเตย์ที่สวยงามเป็นของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ บันไดเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าคือมันได้แค่นี้แดงก็ดีใจมากแล้วค่ะ เพราะว่าต้องรอแบบใกล้เปิดจัดตกแต่งอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือลงดอกมงดอกไม้เพื่อให้มันแบบได้กินน้ำฝนจะได้โตๆเร็วๆนะ โตๆเร็วๆเหมือนเพียวเซ นี่เอซานี่โตเร็วมาก ขึ้น 6 กิโล มาข้ามเหรอ ข้ามเตือ ชั่วโมงมากินนะอร่อยเนาะนะ ว้า တၢ်ဘှံးစၢ်မး, မၤတၢ်န့ၣ်တၢ်ဘှံး, มันจะเดิน มาวีเดอร์สักคืนเนาะ โอเค တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲဂ့ၤ, ပမ့ၢ်တမၤ ပတမၤပှၤနီတဂၤ ပတၢ်ကဘၣ်ဟူ တၢ်လၢပမၤစ့ဒၣ်ဝဲန့ၣ် ပမၤဒၣ်ဝဲမး, ပမၤဒၣ်ဝဲ ပအီၣ်ဒၣ်ဝဲ ဝံၤဖုဝံၤပဲလီၤ.
ခံက့ၤညါကကဘၣ်လၢလၢပျီလီၤ.
ကီၢ်ပလဲၣ်, ခံက့ ခံက့န့ၣ်လီၤ, တနၤမး, သးခုဝဲ ပတအီၣ်ညါ.
မံမံမံလဲၤလိာ်ဒ်ဝဲအံၤန့ၣ် အံၤလီၤ ကၠိထီၣ်န့ၣ် ကလီၤ ကိညၣ်ကဘၣ်တဝဲ
နကဘၣ်န့ၣ် တစီၤအၢနီတ
<laughs>
ဘံမဲမးမ့ၢ်စ့
တဘ့ၣ်စံးမးမးလီၤ မၤက့ၤတဘ့ၣ်လၢ 1 บวก 1
1 บวก 1 1 บวก 1 เท่ากับเท่าไหร่คะ
2 ค่ะ
2 เหรอคะ
<laughs> มาบ้า
ทุกคนคะ เรานั่งกินแล้วก็เม้าท์มอยจนมืดค่ำเลยนะคะ สองหลังนี้ยังไม่มีไฟนะคะ ตรงนี้จะต้องติดอีกประมาณสองสี่ดวง ส่องข้างหน้าด้วยนะคะ น้องแดงก็ต้องเปิดไฟส่องให้เด็กๆหน่อยค่ะ <laughs> เราเม้าท์มอยกันแบบนานมากจนค่ำเลยอะ เมื่อกี้เราชอบตาเลือกเลยอะ แต่ขายเขาให้เราชอบให้เราเค้กกันเนาะ ได้เราเค้กเมื่อคู่ไม่จูนในรอบพ่อเหรอ งานหลักๆใหญ่ๆของเราก็เสร็จแล้ว เราจะเยอะ แฉะหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตก ค่อยๆเดิน ค่อยๆลง တဘျီမ့ၢ်တလၢကီၢ်ထီၣ်ဃ့လၢခံတဘျီတနီၤ เอ๊ะ จะมือเลยนึกแล้ว ส่องทางให้น้องก่อน อันนี้ย่างให้พ่อด้วยนะคะ มันก็ลำเลนเหรอ มันก็ลำเลนเหรอ เดี๋ยว สปอตไลท์ก็ทำงานแล้วนะคะ ที่ติดตั้งไปนะ อิ่มอร่อยกันมากๆเลยค่ะ แล้วก็คุยกันสนุกสนานจนเพลินเลยนะคะ บรรยากาศมันได้ค่ะทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แดงแล้วก็เด็กๆเราก็เหนื่อยนะคะ แล้วก็ดีใจค่ะที่มันมีความคืบหน้าเล็กน้อยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อย แต่ว่ามันใช้แรงแล้วก็ใช้เวลามากๆเลยค่ะ ยังไงก็อยู่เป็นกำลังใจให้น้องแดงแล้วก็เด็กๆต่อไปนะคะ ก็รอวันที่ Ya Eh Na เติบโต รอวันที่ดอกไม้เติบโตสวยงามมากกว่านี้นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอพักผ่อนก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ